สวัสดีค่ะ สำหรับในค่ำคืนนี้ เราจะยังคงอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เมืองที่มีทุ่งนากว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา เมื่อพูดถึงเรื่องลี้ลับในแดนอีสาน หลายคนมักนึกถึงปอบ แต่ในความมืดมิดเวิ้งว้างของทุ่งกว้างนั้น ยังมีอีกหนึ่งตำนาน อีกหนึ่งสิ่ง ที่ชาวบ้านหวาดกลัวไม่แพ้กัน พวกเขาเรียกมันว่า ผีโพง ผีโพง บางก็ว่าเป็นวิญญาณ บางก็ว่าเป็นคนเป็นที่เล่นวิชาอาคมมนต์ดำจนของเข้าตัวคล้ายกับปอบ แต่แตกต่าง ผีโพงจะไม่อยู่ในร่างคนยามออกหากิน แต่จะถอดจิต หรือจำแลงกายเป็นดวงไฟสว่างวาบ ลอยเรี่ยไปตามทุ่งนาในยามค่ำคืน มันไม่ได้ล่ามนุษย์โดยตรง แต่สิ่งที่มันโปรดปรานคือของคาว กบ เขียด ปลา หรือแม้แต่ซากสัตว์เน่าเปื่อย สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวคือรูปลักษณ์ของมัน ว่ากันว่าดวงไฟที่เห็นนั้น คือแสงที่สว่างออกมาจากรูจมูกของมันที่เน่าเฟะ และมันเกลียดการถูกพบเห็น เรื่องที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่ฉันได้รับฟังมาจากคุณป้าท่านหนึ่ง ซึ่งเราจะสมมุติชื่อท่านว่า ป้าจัน ท่านยืนยันว่า นี่คือประสบการณ์ที่ท่านเจอมากับตัวเองสมัยยังเป็นสาว ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตอำเภอสุวรรณภูมิ สมัยป้ายังสาวๆ นานมาแล้วล่ะ หมู่บ้านของป้ามันกันดาร ไฟฟ้าก็ยังไม่มี พอตะวันตกดินทุกอย่างก็มืดสนิท ชาวบ้านจะเข้าบ้านปิดประตูหน้าต่างกันหมด เพราะคนเฒ่าคนแก่จะเตือนนักหนาว่า กลางคืน อย่าออกไปทุ่ง อย่าไปส่องไฟ ถ้าเห็นไฟแวบๆ กลางนา ให้หลบทันที พวกเราก็รู้กันว่าเขาหมายถึงโพง ในหมู่บ้านป้า มันมีตายายคู่หนึ่ง แกอาศัยอยู่กระท่อมท้ายหมู่บ้าน ติดคันนาเลย สองคนนี้แกไม่สุงสิงกับใคร ดูลึกลับ ชาวบ้านก็ลือกันว่าแกนั่นแหละ เลี้ยงโพง หรือไม่ก็เป็นโพงซะเอง มีคืนหนึ่ง คืนเดือนแรม มืดชนิดที่ว่ามองไม่เห็นมือตัวเอง คืนนั้น น้องสาวของป้ามันไม่สบาย ตัวร้อนจี๋ ชักตาเหลือกเลย แม่ของป้าก็ร้องไห้จะเป็นจะตาย ต้องใช้สมุนไพร แต่สมุนไพรที่ว่านั้น มันดันอยู่ที่กระท่อมของหมอธรรมอีกคน ซึ่งต้องเดินลัดทุ่งไป มันไม่มีทางเลือก พ่อกับแม่ของป้าเลยตัดสินใจไปกันเองสองคน โดยทิ้งป้าไว้กับน้องที่กำลังชัก พ่อจุดไต้ ถือมีดพร้าเล่มใหญ่ ส่วนแม่ก็ถือกระตายา ป้าร้องไห้บอกว่า พ่อ อย่าไปทั้งทุ่ง มันมืด พ่อตบหัวป้าเบาๆ บอกเป็นอย่างดอกลูก พ่อมีมีดหมอ ผีสางมันไม่กล้าหรอก แล้วสองคนก็เดินลงบันได หายไปในความมืด ป้านั่งกอดน้อง เฝ้ามองออกไปทางหน้าต่าง คืนนั้นมันเงียบ เงียบจนน่ากลัว ไม่มีเสียงกบเขียดร้องเลย สักแอะเดียว ผ่านไปนานแค่ไหนไม่รู้ ป้าเริ่มใจไม่ดี และป้าก็ได้ยิน เสียงคนวิ่ง เสียงฝีเท้าย่ำน้ำดัง ต่อม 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 มาจากทางทุ่งนา แล้วก็มีเสียงพ่อตะโกนมาแต่ไกล จัน ปิดประตู ลั่นกลอนเร็ว ป้าตกใจ รีบวิ่งไปลงกลอนประตูไม้ ไม่ถึงอึดใจ พ่อกับแม่ก็วิ่งถลาขึ้นบันไดมาในบ้าน พ่อรีบเอาไม้คานมาขัดประตูไว้แน่น สภาพของพ่อกับแม่ เปียกมันล่อมันแลก ตาก็เหลือก เหมือนคนเจอผี แม่ของป้าทรุดลงไปกองกับพื้น ร้องไห้จนตัวโยน กระตายาหายไปไหนก็ไม่รู้ พ่อ แม่ เกิดอะไรขึ้น ป้าถาม พ่อหอบหายใจ หน้าซีดเผือด มันออกมา พ่อพูดเสียงสั่น อะไรออกมาพ่อ พ่อชี้ไปทางหน้าต่าง โพง มันไล่กู พ่อเล่าว่าตอนที่เดินไปเกือบถึงกลางทุ่ง พ่อเห็นมัน ทีแรกมันเป็นแค่แสงไฟดวงเล็กๆ สีเขียวอมฟ้า มันลอยวูบวาบอยู่ไกลๆ เหมือนคนส่องกบ พ่อก็พยายามเดินเลี่ยง แต่เหมือนมันรู้ แสงไฟนั้นมันหยุดนิ่ง แล้วมันก็ลอยสูงขึ้น สูงขึ้นจนพ้นยอดข้าว พ่อบอกว่าตอนนั้นแหละที่เห็น มันไม่ใช่แสงไฟจากไฟฉาย แต่มันเป็นร่าง ร่างที่ผอมเกร็ง ดำทะมึน และแสงนั้นมันสว่างวาบออกมาจากใบหน้าของมัน พ่อบอกว่ามันไม่มีตา ไม่มีปาก มีแค่รูโบ๋ๆ ตรงจมูก ที่มีแสงสว่างพุ่งออกมา วินาทีที่พ่อเห็น มันก็พุ่งเข้ามา มันไม่ได้วิ่ง มันลอย มันลอยมาเหนือพื้นนา เร็วมาก พ่อกับแม่ทิ้งทุกอย่าง วิ่งไม่คิดชีวิต พ่อบอกว่า พ่อได้ยินเสียงมัน มันไม่ใช่เสียงร้อง แต่มันเป็นเสียงสูดลมหายใจ เหมือนมันกำลังดมกลิ่น ป้านั่งฟังพ่อเล่า ขนลุกไปทั้งตัว แล้วเราก็ได้กลิ่น กลิ่นเหม็นเหมือนปลาเน่า เหม็นคาว ผสมกับกลิ่นโคลนสาบ กลิ่นมันแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเราแทบอ้วก มันมา มันอยู่ใต้ถุนบ้าน เราทุกคนเงียบกริบ ป้าเอามืออุดปากน้องไว้ เราได้ยินเสียง เสียงเหมือนมีอะไรบางอย่าง เปียกๆ ลื่นๆ เดินย่ำอยู่ดินใต้ถุน แล้วมันก็หยุด มันหยุดอยู่ตรงใต้ห้องที่เรานั่งกันอยู่พอดี ความเงียบที่น่าอึดอัด แล้วมันก็ฟืด มันสูดกลิ่น มันสูดกลิ่นแรงมาก จนป้ารู้สึกได้ถึงลมที่ลอดผ่านช่องว่างระหว่างพื้นไม้กระดานขึ้นมา มันรู้ว่าเราอยู่ข้างบน แม่ของป้าสวดมนต์ พ่อก็กำมีดหมอแน่น แล้วมันก็ข่วน มันข่วนเสาบ้าน เสียงเล็บหรืออะไรสักอย่าง กรีดไปบนเนื้อไม้ มันข่วนอยู่พักใหญ่ เหมือนพยายามจะปีนขึ้นมา พวกเราสี่คนพ่อแม่ลูก กอดกันกลม ตัวสั่น ไม่มีใครกล้าหายใจแรง ไม่รู้ว่านานแค่ไหน จนเสียงไก่ขัน พอแสงแรกของวันส่องมา กลิ่นเหม็นนั้นก็จางหายไป พ่อค่อยๆเปิดประตู ใต้ถุนบ้าน โล่ง ไม่มีอะไร แต่ที่เสาเรือนต้นที่มันข่วน มันมีเมือก เมือกสีเขียวคล้ำลื่นๆ เหม็นคาว ติดอยู่เต็มเสา และที่พื้นดินมีแต่รอย ไม่ใช่รอยเท้าคน แต่เป็นรอยลาก เป็นทางยาว หายกลับเข้าไปในทุ่งนา วันนั้นน้องสาวของป้า อาการก็แปลก จู่ๆก็หายเป็นปลิดทิ้ง ส่วนตายายท้ายหมู่บ้าน ไม่กี่วันต่อมา ชาวบ้านก็ไปเจอแกนอนตายในกระท่อม สภาพศพ แห้งเหี่ยว เหมือนถูกสูบน้ำออกจากตัว หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นแสงไฟลวงกลางทุ่งนั้นอีกเลย แต่ป้าจันบอกว่า จนถึงทุกวันนี้ ท่านก็ยังจำกลิ่นคาวนั้นได้ติดจมูก และท่านก็ยังไม่เคยเหยียบย่างลงไปในทุ่งนา ยามค่ำคืน อีกเลยตลอดชีวิต